นางเอ๋ยเนาะดีใจจนให้พี่น้องเอ้ย
ได้เงิน ได้เงินหลายเนาะ
บ่าวเมื่อคืนนี้จ้ะ
ได้เงินหลายบัดนี้ให้เนาะโอ้ย
ทำให้ได้เพิ่นให้คืนเลยเนาะ ความรู้สึกอีหล่าเป็นจังได
ย้านเพิ่นบ่มีเงินซื้อกิน
โอ้
เอ้า
โอ้
โอ้
สบายดีเพื่อนพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อเนาะ
กำลังจะเรียนอยู่ เออ
ยินดีเข้าสู่ช่องสาวแวตา channel พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่ที่อ่า
ใช่นี่ฝนตกแล้วบ่ได้ปัดซ้ำ อ่าอยากฮู้อยู่บ่ว่าสุอ้ายมา
บ้านอุดมวีไลนั่นเองนะพี่น้องเนาะค่ะ
มีข่าวดีเด้
มาหาอ่าน้อง
บ่าวแซนเข้าไปเลยเมื่อกี้นี่
อันนี้ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยน้องน้องหยังเนาะเดี๋ยวถามบ่าวตาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
หรือว่าฮู้แล้วบ่จักเฮ็ดตัวบ่าวจักเมื่อวานนี้บ่าวบ่ได้มาเด้
เนาะ
โดยสบายดีเด้
อ้าวเนาะ
อ
โดยสบายดี
มื้อนี้จักเพิ่นสิเอาหยังมาให้ว่านี่ว่าบ่
น้องเนี่ยน้องชื่อหยังก็
บ่าวอันนั้นแล้วว่าว่า
ฮะ
นางลินดาแหละบ่าวอันนั้นแล้วว่าว่าเราสิแตกเงินเอามาให้เลยย้านจักย้านเพิ่นเอาจักมื้อใดสิเพิ่นสิเอาเงินมาให้เด้
โอ้น้องลินดา
โอ้เจ้า
บ่าวหยังชื่ออะไร
วันนี้ก็มาเฮือนมา
แล้วมักจอกนี่เฮาบ่
เอ
โอ้
หาน้องดา
า
น้องลินดาพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่าวแสนนั่นน่ะ เออว่าแล้วก็เบิ่งใช้อันบ่าวขอเบิ่งอยู่ตัวหนังสือนะ
บ่ขอเบิ่งใบขับขี่บ่
เออใบขับขี่ก่อน
ขอเพิ่งใบขับขี่
เจอมาใหม่ๆพี่นี่พี่น้องเลย
มาตาเจอถามหาใบขับขี่เนาะกี่นี่
ผมว่า แม่น กะสิอ่าเผยความมางูของเจ้าของนั่นแหละพี่น้องเลยเลยไผ่แดง
<laughs>
เลยเลนโมเมนโมเมนต์เอาเลยไผ่แดงมันดอก
เลยไล่ มาไล่เขา
เลยขีดเขาบ่ให้อันนี้นะ
เขียนมาไล่เนาะ
ผมบ่ได้เฮียนใบขับขี่อยู่เพิ่นฟาดไปสามแสนกีบพี่น้องเลย
นะเนาะหาร้อยบาท
ยาวยาวแดดไปแม่นบ่
เอาแดดไปบ่มีตักบ่มีเตือนกันจักดีนี่ว่าบ่จักเนาะ
เนาะ
พอดีหาร้อยบาทเนาะเป็นเงินบาท
อ่าขอลุกขอพรน้ำก็บ่ได้เด้อ
ว้าวโหละหมากชิป
ป๊าดตัว
อ่าเนาะ
ตัวหนังสือน้องอ่า
งามอยู่นะ งามอยู่งามอยู่เอาถือว่าผ่านใบขับขี่เจ้า
ลินดาพี่น้องเอ้ย
อืม
ยังแต่ของบ่ต้าบัดนี้
มีแต่ว่าอย่างใดใบขับขี่มีเลยก็บ่ได้อย่างที่เนาะมีแต่ตรวจใบขับขี่ชื่อด้านนี่
เออ ใช้ประกันภัยดิประกันภัยดิมีบ่
ประกันภัยมีอยู่บ่
<laughs> ประกันภัยก็บ่มี
เอ
แล้วก็
อ
ไปได้อยู่บ่น้องไปได้บ่รถอ้ายคือตันแท้
ได้อยู่ได้อยู่ปิดประตูไปได้อยู่โดยเอาขออัดประตูให้น้องแล้วก่อน
ได้อยู่บ่ เอ่อไปอย่าเนาะนี่ก็พุ่นละเข้า
อ่าแล้วตา
หาทางเบาแสนเพิ่นพุ่นแล้ว
ไป้าปะ
โดยโดยโดย
อ่ามื้อนี้ก็ถือว่า
อืม
มีข่าวดีสำหรับมาทั้งน้องเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ข่าวดี
โอ้มื้อนี้นำข่าวดีมาให้ทั้งน้องลินดาบ่บ่ตา
อ่าอ่าเนาะเพราะว่าคือว่าแสนคือว่าเงินเงินเงินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเรื่องเงินเรื่องทองนี่
ป๊าดตัว
โอ้เรื่องเงินเรื่องทอง
แหละ เท่าไรแหละอันเงินเจ้าเมื่อวานนี้
เออเนาะ
วันนี้พอได้ยินพ่อเว้าว่าสี่พันบาท
สี่พันบาทโอ้
โอ้เนาะได้สี่พันบาทผุนเป็นเงินกีบกับป๊าดตัว
หลายเลย อ่าสี่พันบาท ปันอ้ายนี่เด้อ
สองล้านปลาย
จากบาทจากใดเออโอ้พี่น้องเนาะเว้าเรื่องเงินเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ มันหยังบ่ตา
รวดเมื่อคาบรถจักหน่อยสิว่า <laughs> เบาต้าตัวเบาต้าต้มนู่นนี่นั่นอีกซะแหละอ่าเงินที่ว่าซื้ออ่าดินอ่าให้ทางแม่ตู้เพิ่นเด้
เป็นจังได
อ่า
ถึงไหน
กำลังสิเอากี่ติ้วฮัดนี่แล้วนับมึงคือนี่บ่ครบใบหนึง
โอ้คือสร้างว่าแนวนั้น
เอา
อ่าบ่ครบ
เนาะบัดนี้
ขาดขาดไปร้อยหนึ่งบ่
ใบหนึง บ่แล้วพันบาท
ฮะ
ขาดไปพันหนึ่ง
พันบาท เพราะว่า
ปาโท
อ้าตัว
อ่าคือเบาเบาต้าเอาน้ำมันอ้ายเพิ่นเบาต้าก็ไว้นับดอกนะอ่านับเบิ่งมีแต่เก้าใบ
ต่างคนต่างบ่ได้นับเนาะบ่ฮอดสามสิบเนาะ
อ่าขาดไปพันหนึ่งบ่เป็นหยังดอกเดียว
บ่ตาก็ว่าแน่เนาะ
อ่าต่อรองกัน อ่าไปจันอ่ามาเดี๋ยวไอ้ทุกให้ก่อนจะ แหะหะน้ำอันนี้ น้องแววตาเป็นมือกล้องให้เนี่ยเด้อหรือว่าทั้งเบาเวียดก็ได้เป็นตาอยู่บ่มือกล้องเฮา
โดยเนาะ
เห็นในที่รถถีบน้องละ
มาคอยจับก็ได้มา เนาะสบายดีเด้อเนาะทางสาวแววเพิ่นก็ได้
โดยสบายดีแล้วพี่น้องชนะก็เข้าไปทาง
เออที่ดินหูเนาะ
บ้านทางเฮือนของน้องลินดากันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังเอาตั้งตั้งเรื่องเดียวเนาะเอาเกือบสอดใจนะยกล้อขึ้นเลยว่า
โดยจึงได้สาวแวก็ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวเฮาฝั่งไทยและทางต่างประเทศเนาะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็มาอยู่ที่อ่าหน้าบ้านหน้าเฮือนของ น้องลินดาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ได้ นี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ครั้งแรกที่เขามาพี่น้องบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะ ถ้าเพิ่นว่าที่มาป้านี่ก็บ่จักทางเมื่อดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหมู่บ้านนี่ป้าสาวแววคือแปลกหูแปลกตาแท้พี่น้อง เดี๋ยวคือหมู่บ้านร้างนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบเพื่อนหลังใดก็บ่แล้วบ่ทั่วพี่น้องเอ้ยได้ยินเพิ่นว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนาะแต่ว่าสร้างบ้านสร้างเรือนแต่ว่าบ่แล้วแต่ละหลังพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าเป็นนั่นนี่พี่น้อง เดี๋ยวสาวแววสิปีนกล้องหลังให้เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนหลังนี้ก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ย มาทางหลังนี้ก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาทางหลังนี้ก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ยคือว่าจังซี่เนาะ โอ้ยเนาะไปข้างนั้นก็เดี๋ยวพี่น้องเห็นปลายกระแดอยู่หั่นก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็บ่แล้วหั้นเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย ถือว่าหลายหลังก็ยังบ่ทันแล้วหั้นนะพี่น้อง นี่ก็น่าจะเป็นเฮือนน้องลินดาเนาะพี่น้องเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เนาะ
มาแต่มีแต่ว่านี่แหละเนาะแต่ว่าหูข่าวดีแล้วก็ดีใจน้ำน้องเพิ่นท่าน
โอ้เนาะ สบายดีเด้อเนาะ
สบายดี ดีมุกดีใจมันลาวเนาะอ่า
โอ้ยสบายดีเนาะสบายดีเนาะน้องลินดาพี่น้องเอ้ย
มาแต่โรงเรียนน่ะเนาะ เลิกหรือว่าจ้ะ
พ่อไปเอามาเลยในกูเคาะในกูแหละในกูขายมา
สบายสบาย
เป็นมือกล้องให้จังหน่อย
อ่าเนาะ
อ่า
ตาเป็นมือกล้องให้บ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ่าแม่น
เรียนทราบกัน
เออ
แบบนี้แหละ
เออพ่อก็มานั่งนี่แล้วพ่อเดี๋ยวอาจารย์
เนาะนั่งนำกันนี่แล้ว
อ่าสิแนะนำเนาะเรื่องอันใด
สาเวียก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ชื่อได้อยู่บ่ว่าอาจารย์เพิ่นว่าเมื่อวานนี่
โดยโดยจีได้อยู่
ชื่อได้อยู่เนาะ
แม่นแม่น
อ่าเพิ่นแนะนำแบบใดแบบใดนะพ่อ
แม่นแม่น
เออเบิ่งนี่ล่ะบ่ติดไมค์ก่อน
ติดในน้ำ
อืมจ้ะใส่เสื้องามแท้นี่เนาะ อ่ามีจักตัวนี่ล่ะ
เอาก็ซื้อ
ตัวเดียวนี่
ตัวเดียวซื้อตัวเดียว
ใส่ตัวเท่าอันอ่า
จบ
ฮอดหามือเลย
เดี๋ยวค่อยแล้วกั้นใจว่าเจ้าว่าช่วยชี้เดี๋ยวว่าเสียแค่
<laughs>
เออ
จนข้อขาดพุ่นว่านะ <laughs> ข้อเสือขาดข้อเสือพุ้ยนะ
อ่า
เอ อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ
เออ
เผื่อจะเบิดทิศ
เนาะหามือใส่ฮอดหามือเลยบ่ได้มีตัวเปลี่ยนติล่ะ
อ่ามื้อ
บ่มีเลย
ว่า
เอาเสียเลย
เออ
สี่
อื ม
ซื้อมาอีกตัวหนึ่งเด้อ
โดย
เอ่อซื้อมาพอได้เปลี่ยน
อืม
สิ้นก็ซื้ออีกตัวหนึงพอดีเป็นชุดเลย
กันเนาะ อ่า
สิ่งนั้นเพิ่นเอาเงินมื้อนั้นเพิ่นเอาเงินนั้นเพิ่นมอบให้ล้านหนึ่งก็พาไปซื้ออันนี้แหละซื้อ
ฮะ
โอ
อ๋อ
้
เงินที่ว่าเพิ่นมอบให้มื้อนั้นบ่
มอบมันมื้อ
อื
อ่าซื้อ
ล้านหนึ่ง
ม
สิ้นแล้วก็ซื้อเสื้อชุด
ซื้อเสื้อกระเป๋า
แน่
กระเป๋าแน่เนาะ
แน่แน่แน่
เอ
มอบให้มื้อนั้นแล้วก็พาเพิ่นไปซื้อมื้อนั้นขาดโรงเรียนคาบหนึ่ง
อ โดยโดย เออพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ยังกินมื้อนี้ล่ะ
กอไข่ดาว
ขัว ขัวไข่
ขอไข่ดาว
ขัวขัวไข่ดาว
คือว่าพระอาจารย์เพิ่นเอาเงินให้อยู่คือบ่จ่ายสดเลย
เออยังหลาไว้อยู่เนาะ
เออ
เนาะ
บ่จ่ายเพิ่นติดหนี้บ่ดี
เออ เออฮู้อยู่แต่ว่าเพิ่นว่าหยอกไหนล่ะ ฮะ
ฮะ
ฮู้อยู่ว่าเพิ่นว่าหยอกอ่ะ ฮู้อยู่บ่เพิ่นว่าหยอก
เออบ่ฮู้ น้องเพิ่นยังบ่
บ่
โอ้
อ่า
ว่าแม่นดีๆนะนี่เนาะ
เอ อ
เออ
โยเนาะจ่ายสดแล้วแหละ
เออ เออได้ได้สบายดีเด้อ
เอาเนาะอ่าสบายดี
เออ
เออ
โอ้สบายด
เออสบายดีทางบ่จิต
สบายดีสบา
ี
เนาะ
ยดีโดย
อ่าตัว
อืม
มื้อนี้มันร้อนเอ้าแน่พี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
อ่ามันมันมันเหมือนฝนตกเนาะ
มันคึบคึบ
มันครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย
มืดๆซะมื้อนี้
เออแซ่บบ่กุ้งไหนล่ะ
แซ่บ
แซ่บเนาะ
โอ้ได้กินกุ้งอยู่ใช้
เอากุ้งเมื่อวานนี่กุ้ง
เออ
ปอ
กุ้งย่างเด้
มีกุ้งอีก
ว้าตัว
อ๋อ
โอ
ได้กิน
บ่ได้บ่ได้ตัว้น้อยเด้ตัวบักใหญ่หนึง
ของแซ่บ
ขอลงบ่ได้มานำ
เฮาแขนนี่ว่าซั่น
โตแบบอ้าตัวคันสิหาได้เพศใส่กับ
อือหือเจ้าว่ากุ้งมังกรตัว
เอ่อ
อยู่เขียวจัก
ซ้ำบ่แขนน้องเพิ่นเอาว่าแขน
ฮะ บ่คันคันสิว่าซ้ำเขียนน้องมันก็ใหญ่โพดนะ
ใหญ่โพดเนาะ
เอ่อกุ้งอันนี้เฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
โอ
เนาะ
มันตัวใหญ่
้
เอ่อกุ้งตัวใหญ่แซ่บดีล่ะอยากกินอีกบ่ ฮะ
น้องเราบ่กล้าเว้ายันเพิ่นบ่มีเงินซื้อให้แล้วจ้อยเนาะ
เราบ่กล้าเว้าแต่ขนาดเราจะแต่ขนาดเราอยากได้ดินเรายังบ่กล้าบอกเด้เราเว้ามื้อนั้นก็
เออ
อื้ออยากอยากได้อยู่ดินแต่บ่กล้าบอกยันเพิ่นบ่มีเงินซื้อให้เราว่า
ฝนตกแห้งบ่เมื่อคืนนี่
บ่ได้ตกคืนนี้ มื้อเช้านี้ตก
ตกตอนเช้าบ่คืนนี้บ่ได้ตก
ตกแหละเนาะ
อื
ซึมมาเลยเนาะแถวนี้เนาะ
มแม่ย่อยปับปับอยู่เนาะ
บอกมาเลยเนาะว้า
เปียกย่อยซะๆเลยทางนี้
เอ่อเพราะว่ามันมีหลังคาเด้เนาะเวลาฝนตกมาแล้วมันโดนน้ำค้างอยู่เทิงบัดนี่ น้ำค้างอยู่เทิงแหละมันนี่ย่อยลงมาบัดนี้เนาะเพื่อสิว่าอยู่เทิงพุ่นก็บ่ง่ายอีกเนาะ
มันบ่อ่านบ่มีหลังคาเนาะ
เฉพาะ เฉพาะฝนตกก็ก็ยังเปียกบ่แห้งเลยมันนี่น้ำค้างไว้อีกเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าบ่แสนเข้ามามื้อนี้น่ะมามอบเงินให้น้องเพิ่นพี่น้องเนาะ
โอ้นำขนมมาให้น้อง
อ่าเพื่อเอาเงินในส่วนนี้น่ะไปไปซื้อ
ไปแลกให้
อ่า อ่าไปซื้อเครื่องมามานี่นะ มาซ่อมแซมห้องเนาะ
โอ
ให้มัน้ดีกว่าเก่าเพราะว่าเรื่องเรื่องการการเพิ่นเพิ่น
โดยโดย
เพิ่นได้ออกนี่เฮาก็ยังบ่ฮู้นะถามทางพ่อเพิ่นก็ว่าก็อยู่ไปเรื่อยๆซี่นะ
อยู่ไปเรื่อยๆเนาะ แม่น
อ่าก็เลยว่าทางทางพระอาจารย์ที่ว่าเพิ่นมากับทางทีมงานเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็เห็นว่าอยากให้เอามอบเงินส่วนนี้
โดย
อ่าไปซื้อเครื่องมาซ่อมแซมให้มันดีขึ้นกว่าเก่าอะนะจั่งใดเราก็อยู่นี่อยู่อะนะแต่ว่าเราก็เฮ็ดให้มันมันดีขึ้นกว่าเก่าว่าซั่นซะเนาะอ่าซื้อปูนซื้อหยังมา
อืม ให้ปลอดภัยขึ้นเนาะ
มาเฮ็ดให้มันแบบเวลาฝนตกฝนรินก็บ่ให้มันสาดเข้ามาในซี้นะเพราะว่าทางพ่อเพิ่นก็เพิ่นเป็นช่างอยู่พี่
อืม
โอ
น้องเนาะ
โอ้
อ่าเพิ่นเป็นช่างก็พอพอเฮ็ดได้อยู่เนาะพ่อ
้สบายเลยซั้นเนาะ
เฮ็ดได้อยู่
เนาะ อ่าพอเฮ็ดได้อยู่
อันนี้ก็ ถ้าเว้าเนาะอันน่ะว่าเว้าเนาะเฮาซื้อเครื่องมาเรียบร้อยบัดทางอันน่ะเจ้าของเขาสิมาเริ่มกันนะกิจการถ้าเฮ็ดแต่เฮาได้เนาะแม่น
ว่า
เออ
บ่อันนี้น่ะเราเราเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดถึงขั้นแบบว่าให้มันนั่นนั่นนะ
เอ
เฮ็ดเพราะว่าระหว่างที่เราอยู่ซี้นะระหว่างที่เราอยู่นะเราอยากให้มันดีแบบว่าเวลาฝนตกฝนรินมาก็บ่ให้มันเปียกบ่ให้
อ เออ
บ่ให้มัน
มันสาด
อย่าง
พาบ่ให้มันสาด
แม่น
อย่างเช่น
เข้ามา
แม่น
บอลมันลุลำหันเนาะอ่า
อ่าเราก็เฮ็ดพอได้อยู่เราเองอะนะจั่งใดเราก็อยู่นี่อยู่แล้วอะนะ
แม่นแล้วก็ประตูก็ใส่ให้มันแน่นๆซะสินะ
เพิ่นก็เลย อ่าเพิ่นก็เลยให้ทุนมาให้ให้ซ่อมแซมเนาะ
อ่า
โดย
อ่าเพราะว่าฝนตกฝนรินมาก็มันสิสิบ่สิบ่พาใส่เราคือคือมื้อคือมื้อคืนนี้ใช่ล่ะสาดเปียกบ่หม้องนอนเจ้า
อ่า
บ่บอกเพิ่นพระศาสตร์แต่ตอนเช้า
บ่
อ๋อ
สาดแต่ตอนเช้า
อ๋อช่วงเราตื่นนอนแล้ว
โดยบอกเพิ่น
เฮง
เออ
เพิ่นยังครัวลูกเอ้ย
ได้ฝนวางคืนนี่เนาะ
เออแสดงว่าทางนี้น่ะตกตอนช่วงแจ้งเนาะแต่ว่าทางบ้านเราน่ะช่วงช่วงห้าหกโมงบ่เนาะ
แต่ทางบ้านเราคืน
อ่าช่วงตอนดึกๆแล้วก็
ตีหนึ่ง
ตี
กลับอัน
อ่
หนึ่ง
สี่โมงรอบสี่โมง
าโดย
แล้วสี่โมงก็ตกบ่
ตกอ่าเนาะบ่ตา
แม่น
อ่า
ตื่นมาหา <laughs> ขี้ดื้ออยู่
<laughs> โดยโดยอ่าถือว่าเลิกโรงเรียนเรียบร้อยแล้วล่ะเนาะเออไกลแต่บ่โรงเรียนจะไป
อ่า
ตหน้าวัด
ตัวหน้าวัดมองมองใด
อืม
ต้นหาวัด
ว่าถ้าเอาข้ามมา
ต้องข้างวัดเด้วัดอุดมวิไลเฮานี่เด้
หมู่ตหน้าวัดหลักแปด
อ่าอันนี้อันนี้คือเลิกแล้วแม่นบ่นี่
ยังแต่เขาเจ้าเลิกแล้วแล้วเขาเจ้าเลิกหลิ้น
เออถือว่าเลิกแล้วยังสามนาทีนะยังสามนาทีบอกเพิ่น
เลิกแล้วบ่แสนสี่โมงแล้ว
อ๋อ สี่โมงอ๋อยังยังเหลือประมาณสิบกว่านาทีอยู่จักเนาะประมาณนั้นก็พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น แม่นแม่นแม่นยังอีกหนึ่งนาทีก็สี่โมง
อืม
เพิ่น
เออ
นี่แหละ
ยอธงก็นักคึกๆแล้ว
เอา
จัง
เนาะบ่
เอาพี่น้อง
ว่า
แสนเนาะ
เอ้ยมาบัดนี้เนาะ
บ่เสียนควักถุงระบาดนี่
จังว่าจับพร้อมกันเลยนั่นเพราะว่ามื้อนี้นะอ่า
เออจด
ป๊าดโต
ขอเมื่อเว้นแหน่หน่อยนึงว่าซั่น
อ๋อทุก
เป็นปึกเลยเนาะ
ยังบ่เสียนบ่เสียแท้นี่
ใบเดียวแล้วว่าบ่เสีย เด็กน้อยบ่ได้เอาลายนะว่าเด็กน้อยนี่
เนาะ
เออ
แต่ข่อยยังให้น้องเพิ่นห้าพันหนึ่งมื้อ
อ่าใบเดียวเจ้าน่ะ
ไปเช้าไอ้เนี่ยดิ
อ่าใบเช้าเจ้าน่ะ
เออไปเช้าแล้ว
บ่หลายหลายอยู่เด้ฮะ
ฮะ
เออ
ให้
ฮะ
เนาะ
ห้าพันแล้ว
ห้า
เนาะ
ใบห้าพันนี่นี่
พัน
เด็กน้อยเด็กน้อย
ใบห้าพันน้ำเจ้าหั่น
เอาอันนี้บ่
เออ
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 อันนี้บ่
เอาใบเช้าคืน
บ่ไปพันนะบ่เสียน
เออ <laughs>
น้อยเข้าน้อยเข้าน้องแล้วว่ะ
โอ้ยเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
สองพันก็ยังดีเนาะเอาไปมาลดให้ห้าร้อยโอ้โ
อ่าเบิ่งเบิ่ง อ่าเนาะ
เฮ้ยก็มีใบห้าร้อยใบ
ห
มื้อนี้แหละ
อันเก็บกาแฟเลยติ
อ่าให้หยอกน้องเพิ่นชื่อดอก
อ่ะศูนย์
ห้าศูนย์เนาะ
บ่แม่นหกห้าศูนย์
เออ
อ่าอันนี้ได้ได้สอง
แม่นเงิน
ได้
พัน
นี่บ่าวแสนได้ไปแตกมาเนาะถ้าเป็นเงินบาท
อ่า
โดย
คือจำนวนหนึ่งหมื่นสี่พันบ่
แม่นพอดีได้อยู่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แปดเก้า
เก้าล้าน
เก้าล้านหนึ่งแสนสาวแปดพันกีบเนาะ
โอ
แปดพัน้กีบ
เนาะ
ทั้งหมดพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ
เกือบสิบล้านเนาะ
อ่าเกือบสิบล้านพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อตกหลายแท้นี่ล่ะบ่แบ่งเว้านำได้บ่
สิบล้านเนาะ
แบ่งคนครึ่งซะบ่
ขอคนครึ่งมาฉันเนาะเอ
แบ่งครึ่งกรรมการอ่าครึ่งหนึ่ง
อ
ไปครึ่งหนึงการครึ่งหนึงบ่
เข้าวัดครึ่งหนึ่ง บ่เสียห้าร้อย
มาเสียหาร้อยกับพ่อแล้วพี่น้องเนาะเออ
อ่า
โอ้ยใบห้าร้อยบาทนี่มีแต่ใบละพันบาทนี่
เอาเอา มาหยอกชื่อเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาหยอกน้องเพิ่นชื่อแต่มาเว้าก็บ่ได้หัวได้พี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น เพราะว่าทางพระอาจารย์หรือว่าทางทีมงานเพิ่นมอบให้แล้วเนาะ
อ่า โดยโดย
โอ้ยโดย
อ่า
เอาเงินในส่วนนี้ก็เด้อทางถ้าพ่อ
แต่พอมานั่งทางนี้เป็นยังพอ
เนาะอ่ามาอยู่เนาะ
ฮะ
อ่า
นั่งใกล้เบาเส้นก็ได้
บ่ เอ่อมาเสียงก็ได้เนาะอ่าโดยโดย
เก้าล้านเด้อ เก้าล้านหนึ่งแสนแปดพันกีบเด้อ
โดย
เงินในส่วนนี้ให้ทางพ่อนี่เอาไปซื้อ
โดย
คือที่ว่าทางพระอาจารย์เพิ่นบอกแนะนำเฮาแหละเด้อ
โดย
เขายังสิมาอัปเดตอยู่ได้เนาะ
อ่า แม่นเพราะว่า อ่าหลังจากที่ว่ามอบเงินให้แล้วนี่สิมาอัปเดตอยู่ว่าเออเป็นจั่งใดเฮ็ดน่ะบ่อ่าเฮ็ดเฮ็ดตามจุดประสงค์ทางผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำหรือว่าบอกเราแล้วบ่ซี้นะ
แม่น ทำ ทำบ่เฮ็ดบ่ได้เด้เนาะบ่แสนเนาะ
อ่าต้องต้องเฮ็ดเพราะว่าก็เป็นหยังเพิ่นจั่งมอบเงินในส่วนนี้ให้เพิ่นอยากให้เราอ่ามีห้องที่ห้องดีเนาะ
แม่น
อยู่
อ่า
ให้อยู่สนุก
สบายกว่าเก่า
แม่นแม่นมันก็เวลาฝนตกฝนริน
สบาย
โดยโดย
นี่อันมันก็สิ อ่าบ่บ่สาดใส่เราแม่น
บ่ลำบาก
แม่นแม่น
แม่น
บ่สาดใส่เราพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเด้ออีหล่าเด้อเนาะ
จะเอาลูกจะเอา
อ่าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใด
อ่า
เออเอาก่อนสิมอบให้น้องเพิ่นขอถ่ายรูปไว้ก่อนเนาะ
เอาสาว
อ่าหนึ่ง
เก็บก็
อืม
จับไว้อะ
อืม
ส
จับดู
หนึ่งสอง
อง
อ่า
โอเค เนาะป
เด้เนาะถ่าย
อ่
แบบ
รูปกันพี่
าด
า
น้อง
โธ่
โธ่
ไอ้ไม้มันมาดเลย
เอ้ยก็ได้
เออเคยได้จับเงินหลายไปที่สิบ่อีหล่ะ
วัดทุ
บ่สั่นบ่อีนาง
คือมาหลายแฮะ
ลองลองขอบคุณขอบคุณเพิ่นเบิ่งดูเฉยล่ะ
เนาะ
จะอันข้างกระต่ายแข็งแล้วยักษ์สั้นเด้
เอาลองลองเว่าเบิ่งฉัน
ลิ้นพันกันเลยแล้วค่อยว่า
เบิ่งเบิ่งพังน้องเพิ่นขอบมุกขอบใจก่อนนะ
อ่าเนาะให้น้องเพิ่น
ใจเบาแซนกับเบาต้า
เออขอบบุญ
อ่
แม่
ขอบคุณว่าใช้พรให้อยู่ดีมีแรงอะไรอีหล่ะ
าบ่าวจิต น้องแววตาบ่าวเวียดมากันมื้อนี้แต่ว่า
ไอ้คน
เออ
หลักๆก็คือผู้ใหญ่เพิ่น
แม่น
แม่น
เอาหนึ่งสองสาม
อ่า
ไอ้พรไอ้พร
อวยพรให้เพิ่น
ให้อยู่ดีมีแฮงเบาแสน
อ่า
เบาต้า
ให้อยู่ดีมีแรง
เออ
ที่เอาเงินมาให้ ให้ปกแปงเรือน
อ
ก็ให้อยู่ดีมีแรง
ืม
ก็ได้เงินนี้ก็ซื้อเครื่องใหม่ แล้วก็จะเอาเมียไปโรงเรียนนำให้พ่อซื้อยากินแหน่
โอ้
โดยโดยโดยเอา
โอ
เนาะ
้
น้อง
อ่
โดยโดย
หล่าเพิ่นน่ะนี่ได้บ่จิตเนาะ
า ดีใจบ่น้อง
ดีใจบ่คือเป็นไดคือ
เอออยากให้ได้ได้
เอ้า
ตาแดงสิให้ละบัดนี้
ว่านี่ อื
สิให้ระบาดนี่พี่น้อง
เนาะโอ
มเนาะ
เนาะ
้ย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ
โอ้เพิ่น้ดีใจ
เราปลื้ม
ยเนาะ
นะพี่น้อง
ดีใจจน
แฮงโอ
เนาะ
ไห้เนาะ
้ยดีอกดีใจ
เนาะ
เพราะว่าทางน้องเพิ่น
เนาะ
เอาเอาเอาเข้าไปยั่วน้องเพิ่นแน่น้อง
บ่เคยได้เงินหลายปานนี้เทื่อ
ยอดน้องเพิ่นนี่
แววตา โอ้ยเบิ่ง
โอ้ย
บ่เนาะ
โอ้ยบ่ให้ก็ย่านางเอ้ยเนาะ
ดีใจ
ได้เงิน
บ่ให้บ่ให้
ดีใจจนไห้พี่น้องเอ้ย
ได้เงินหลายเนาะ
บ่าวเมื่อคืนนี้จ้ะ
ได้เงินหลายบัดสิให้เนาะโอ
ทำให้แล้วเพิ่นก็คือได้เนาะ
มิด้นะเอ้ยมิด
ย บ่แสนจะเป็นยั่วอยู่บ่
อาจารย์เพิ่นอาจารย์
ขอขอบคุณ
บ่แสน
เพิ่นลูก
ขอบคุณเพิ่นใหม่ก่อนเนาะ
เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นดีใจ
ขอบคุณไหมขอบคุณไหม
อ่าตื่นเต้น
ตื้นตันอ่าบ่
ใจได้เนาะ
ได้
เคยบ่เคยได้เงินหลายแบบนี้
เออตื่นเต้น
อ่า
เทื่อนะพี่น้องเนาะ
มิดขอบใจ
เนาะ
อ่าแล้วก็บ่
อาจารย์เพิ่น
เลยเนาะ
คิดว่าสิมีผู้มามอบให้เงินหลายปานนี้เนาะ
โดยโดยโดย
ตื้นตันใจบ่นาง
โดย
โดย
ดีใจเนาะพี่น้องจนไห้โอ้
อ่า
โอ
ยเนาะ
เอาเก่งเก่งเก่งสู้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 
้ ยเนาะบ่ได้จับให้ข่อยมึนแค่บ่จิตบ่จิต
เป็นจั่งใดความรู้สึกเป็นจั่งใดก็ตอนนี้ล่ะ
ข่อยมึนแค่
เนาะ
เป็นเป็นเว้าเว้าสิว่าฟังบ่ดู
โอ้
ฮะ
ความรู้สึกอีหล่าเป็นจั่งใด
โดย
ย้านเพิ่นบ่มีเงินซื้อกิน
โอ้
เอ้า
บ่แม่นความรู้สึกดีใจดีใจ
โอ้
เออ
ลูก
ย่านไผบ่มีเงินซื้อกิน
ดีใจที่หนึ่ง
เออ
ทั้งดีใจแล้วก็ย่านย่านผู้ให้นะบ่มีเงินซื้อกินไงล่ะโอ้
อ่า แม่นยันเพิ่นเบิดเงินซื้อกิน
โอ้ยเนาะ
อ๋อบ่เห็นบ่น้องเพิ่นว่าว่าจะอยากได้ดินก็ยันเพิ่นบ่มีเงินซื้อให้นะ
เนาะวันแรกก็ ทั้งน้องเพิ่นนี่เพิ่นเป็นห่วงกันผู้ให้เนาะ
เออ
โอ้ยล่ะบ่เป็นหยังน้องเพิ่น
เออ
ดีใจหลายโอ้ย
ก็ได้อยู่อีหล่ะเนาะเพิ่นหาได้อยู่
แม่น
กินแล้วเนาะ
เพิ่นหาได้อยู่เพิ่นได้แล้ว
มีเงินซื้อกินอยู่
อ่
เพิ่นก็พอได้
แล้ว
เนาะพี่
ซื้อได้อยู่ได้กิน
า
น้องเนาะ
อยู่เพิ่นยังมาแบ่งปันเจ้า
แต่ว่า ถ้าถ้าเจ้าเป็นห่วงเพิ่นแหละตั้งใจเรียน
เอา สายเข่าบาดนี้เนาะ
เออ
เรียนเก่งๆแล้วก็
อ่า จับสายก่อนเด้อเนาะข่อยเนาะ
หาเงินหาคำให้อัน
แม่น
อ่าบ่ไหวละ
กุ้มตัวเองเด้อ
แม่นสิ่งที่เพิ่นต้องการในตัวเจ้าตอนนี้ก็คือ
อ่าสิ่ง
เรื่องการทำการเรียนเนาะแล้วก็เฮ็ดให้เพิ่น
แม่น
ก็ละ
เห็นได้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 เด้อ
แม่นแม่น
ผู้เพิ่นซอยเฮาเพิ่นก็สิดีใจภูมิใจในตัวเจ้าเด้อ
แม่น ถ้าเจ้าถ้าเจ้าเป็นคนเกเรถ้าเจ้าเป็นคนเฮียนบ่เก่งหาเงินกุ้มตัวเองบ่ได้ เพิ่นบ่มีเงินซื้อกินได้
อืม
เออเพิ่นสิเบิดเงินนำอ่าให้เฮานี่แหล้ว
เอ
เอ
ตั้งใจเรียนลูกตั้งใจ
อดีใจน้องเพิ่นพี่น้อง
อ
เรียน
เนาะ
เรียนเก่งๆเด้อ
เออ
อ่าน้องเก่งแล้วตกลงชอบลงซื้องาม
เอาเนาะ ก็จะได้นอนห้องใหม่แล้วก็สิฝนสิบ่ได้สาดจะได้บัดนี้ให้พ่อเจ้าเฮ็ดได้ล่ะเด้อซื้อยากินน้ำแน่แล้วก็เอาไว้ซ่อมแซมห้องแน่เด้อ
แม่นแม่นแม่น อ่า
แล้วก็เอาเอาเงินนี้ไว้ใช้เป็นประโยชน์เด้อบ่ให้แบบฟุ่มเฟือยเนาะพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย โดยโดย
อ่าคอยใช้จ่ายไป <laughs> ได้ล่ะเด้อโอ้เจ้าพี่
อ่า
ตอนแรก
เนาะ
น้องเอ้ยเนาะ
นึกว่าเพิ่นสิบ่ให้เด้เนาะ
เนาะ
โอ้ จักกันใดอุกใจย่านบ่มีเพิ่นซื้อ
ก็ว่าผู้ใหญ่
ไม่
กิน
คือน้องเพิ่นนี่กับอีกอย่างเพิ่นก็เป็นเป็นห่วงคิดนำพ่อกับปานนั้นนะแต่ว่าพ่อก็เพิ่นมีโรคประจำตัวแน่นะแบบคิดแต่มันตามใจได้พี่น้องเนาะ
อ่า แม่นแม่น
อืม
คือเป็นห่วงทางผู้เอาเงินให้แน่ย้านเพิ่นบ่มีเงินซื้อกินไว้ล่ะ
อ่า แม่เป็นห่วงทั้ง
ค่อยนะค่อยนะจักตั้งแต่มื้อแล้วว่าว่าอยากได้อยู่ดินแต่ย่านเพิ่นบ่มีเงินซื้อให้เราเลยบ่กล้าบอกเพิ่นเราอ่ะ
เอ่อ เอ่
เออ
อ่า
อ
เนาะ
กับกำลังสิแซวน้องเพิ่นว่าเอ้าอวยพรให้ทั้งบ่แสนน้ำร่ำรวยๆอ่าแล้วก็ยังคือบ่เตียงไงเพิ่นอวยพรบ่เตียงนะ
อ๋อ
อ่าบ่ขออนุญาตนำบ่ตายจักเทื่อนะบ่ละหัวข่อยแม่ตู้เพิ่นอวยพรให้นะ
ว่าเราด้วยไวไวตายเถื่อวะโอ้ยเนาะ
เอ อ เออโอ้ยว่าเดี๋ยวนี้เนาะบัดนี้ว่าคักคักคักบ่เตียงเราอ่ะ
เออ อ่าเจ้าพี่น้องเนาะเกือบให้น้ำบ่แทนกันพี่น้องเนาะเห็นน้องเพิ่นดีใจ
อ่าขนาดน้องเพิ่นน้อยๆเนาะเพิ่นยังอ่า
โดยโดย
มีความตื้นตันใจ
จักอันนี้
อืม
เนาะ
แม่นแม่น
แม่น
เข้าใจเข้าใจน้องรู้สึกน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ
แม่น อ่า เอาเอา
เอาถือว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ทางบ่แทน
ใช้เป็นประโยชน์เนาะ
มอบให้ทางน้องเพิ่นเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะอ่าตามที่ว่าเฮาเอาไปแตกมาเอ่อโดยโดย
แม่น โดย โดยโดย
เอากะเท่านั้นเด้อล่ะเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮง
เดี๋ยวมื้อใหม่บ่สิมาเยี่ยมใหม่มาอัปเดตเบิ่งห้องเจ้าใหม่
อืม
อ่า
เด้อ
อืม
อ่าตั้งใจเรียนเด้อ
เออโดยโดย ตั้งใจร่ำเรียนเด้อล่ะเด้อ
อ่าตั้งใจทำตั้งใจเรียนถือว่าตรงสื่อเรางามงามได้บ่แซน
อ่า บ่งามบ่
ได้มักซิบเพิ่นได้เนาะ
อ่าเว้าว่าหยอกน้องเพิ่นอยู่เรื่องใบขับขี่แล้วจนสั่นเมื่อกี้นี้พอบ่ต้าโดนมาใหม่ๆนี่ว่าซั่นอ่าเห็นแล้วขี่ถีบมาจุดๆว่าใช้ใบขับขี่มีบ่ว่าซั่น
เออ
โอ้ยเนาะ เอาเอาเอามีแต่สู้ๆตั้งใจเรียนเอาน้องแววตาพี่โค้งมาทางนี้
โดยโดยไปเนาะ ทางเฮาก็สิได้พากัน
อืม
อ่ากลับแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น
กลับก่อนบัดนี้พี่น้องแล้วมื้อใหม่จังว่ากันใหม่
มีเวียกด่วนอยู่ได้มื้อนี้เด้
อ่า
อีกเนาะ
เลยเนาะ
เอาโอเค
เออโดยโดยี
อ่ะสบายด ฉันโด
สบายดีเด้อเนาะ
ยโดยโดยสบายดีที่ได้กล้องเจ้านะมันบ่จิตเด้อบ่แสนเด้อ
โดยโดยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย
น้องเพิ่นก็ดีใจจนไห้เนาะพี่น้องเนาะ
ขอบใจพี่ละลายเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
นี่น้องล่ะบ่าวขอแต่นี่ละอึบอ่า
โอ้ยเพิ่นก็ได้เนาะ ได้ล่ะบ่ได้จับเงินอันหลายปานนี้บ่
เอา มาให้บ่าว
น้องก็ห้องเพิ่นกัน้น้ำย่อยปั๊บ
โอ บ่เคยจับเงินหลายปานนี้
ปั๊บอยู่นี่เนาะ
เนาะ
หลายครั้งแรกเลย
ได้จับแล้วความรู้สึกแบบ
ค่ะ
ตื้นตันใจแรงเนาะ
ดีใจ
ปลายังพอนี่
เว้า
ปลาดูดฝุ่น
ก็แบบว่าทั้งเป็นห่วง
บ่บ่ขออนุญาตน้ำกินได้บ่
บ่บ่ได้
ผู้ให้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
หรือว่าบ่เจ้าอยากได้บ่บ่ตา
น้องเพิ่นก็ได้ยังน้อยๆอยู่
เอามาแต่ลักเก้าพุ่น
แต่ก็รู้จักความเนาะ
อืมก็
รู้จักความแต่เพิ่นเป็นคนบ่โลภมาก
ขายบ่
บ่
โลภาเดะ
แบบว่าดูกินทั้งเพทั้งอย่างนี้
ฟังเพิ่นเว้านี่นะ
ดีแล้วอีหล่าเอ้ย
แม่น
เนาะ
เนาะมีแต่ว่า
บางคนนี่โอ้
เจ้าเจ้า
อืม
ย
เก็บไว้ไปโรงเรียนนำคือน้องว่าเนาะหาซื้อยาให้พ่อพร้อม
บ่แบบไปใส่หมองถือนะ นี่ เอาเลยแม่สาจัก
ซื้อ
สามโตก็เอาเลยแหละ
อ่าอุปกรณ์เนาะอ่าในการเฮ็ด
บ่มีถุงยางเลยแหละ
อ่าห้อง เรือน
บ่โตพ่อนี่บ่เอาดอก
เนาะ พอได้อยู่ได้เซา
บัดพอมีโอกาสมีเวลา
คือว่าแน่เนาะครั้งแรกเลยเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่ติบ่ว่าเพิ่นเฮาน้อยๆ
ฉันจับอันน่ะเจ้าเลขโทรเจ้าเมียน
คราวเฮายังน้อยเฮาบ่ได้เคยจับเงินหลายขนาดนี้นะ
แล้วเลยเนาะ
อืมพอน้องเพิ่นว่าโอ้โต
บ่ยังมาดูอยู่เจ้าจับ
อ่าคิดเห็นสภาพเพิ่นเลยได้พี่น้อง
เออ ได้ได้ได้
คิดเห็นเลยนะ มันขนาด สามสี่พัน บาทก็ยังว่าหลายเนาะเป็นล้านเฮายังว่าหลายแต่ค่าจังน้อยนะเออแต่อันนี้ทางน้องเพิ่นบอกว่าอ๋อปูบักใหญ่หนึงว่าซั่นเนาะ
แม่นแม่น อดบักใหญ่หนึ่งเนาะนับบักอยู่มีจักแหลบหั่น
เออ นับเป็นอยู่บ่เนี่ยฮะแหนบละแหนบละล้านเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
โอ
มี
้
โอ
เก้า
เก้าล้านเนาะ
้มีเก้าล้านเนาะเก้าแหลบพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ถือว่า ดีใจนำเนาะอ่าดีใจนำผมกินนี่นะ
โดย
อ่าเสียใจบ่แม่นผมกินนี่นะดีใจเนาะ
แม่นดีใจ
ดีใจจนแบบเว้าจนสะอึกสะอื้นเอ้าเอาใหม่อีหล่าเอ้ยลองลองอันน่ะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าให้มาเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงนั่นแหละเออ
โดย
อ่าจั่งใดขอบบุญขอบคุณเพิ่นอยู่อีหล่ะ
เอาอีหล่าเอ้ย อืม โดย
โดย
เออ
นิสัยเว้าเว้าดูขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่น
เออ อืม
ได้เงินนำเพิ่นเพิ่นมาช่วยเหลือแล้วขอบบุญขอบคุณให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
เออ
ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
เป็นห่มโพธิ์ห่มไทร
โดย เออ
ให้
ขอให้เป็นความภูมิความใจ
เออ
ความเจ็บบ่ได้
ให้ลูกให้หลาน
ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มี
โดย
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี
เออขอให้เป็นห่มโพธิ์ห่มไทรให้ลูกให้หลานต่อไป
ขอให้เป็นความสุขให้ความ
โดย
ความรู้ความใจให้หลาน
เออ
ต่อไป
ต่อไป
เออจบอ่ะ
โอ้ตะกี้เพิ่นเว้าเก่งเนาะดีใจจนเว้าบ่เป็นเลยเบิ่งครั้งแรก
สาธุเนาะ ดีใจจนเว้าบ่ออกเนาะเว้าก็จนบ่อยากเป็นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยถึงข้างคาพุ่นแล้วเนาะใจใจเต้นตึกตักตึกตักอยู่บ่จักบ่
เออ
ใจหัวใจเต้นบ่
โดย
โอ้
เออเอามีแต่ว่าแม่นอ่าช่วยพอเฮ็ดเวียกหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะ
<laughs> ดีใจหัวใจเต้นเลยนะพี่น้องเออเนาะ
อ่ามีแต่ว่าไปเฮ็ดมาเด้อนี่เด้ออ่า
หมูว่า หมู่บ้านนี้เพิ่นเมื่อและล้างถ้วยซอยผู้พ่อตักน้ำลูกล้าง
อ่
อื
ถ้วย
าดีแล้วดีแล้วอ่า
มดีแล้วเนาะ
เฮ็ดเวียกแบบนี้แหละ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเรือนเป็น
สม สมเฮาน้อย
จึงได้เป็นนิสัยเลย
อืมเฮ็ดชำเฮาน้อย
บัดใหญ่ขึ้นมาก็จะบ่ขี้คร้านเนาะ
อืม
โดย
คือทางเงินนี่น่ะน้องสิได้ไปซื้อชุดนักเรียนใหม่อีกเป็นเป็นหนึ่งชุดอีกบ่
โดย
โอ้พอได้เปลี่ยนเนาะ
กับซื้อสิ้นใหม่แหน่
อืม
ซื้อสิ้นใหม่อีก
ซื้อสิ้นซื้อเสื้อเนาะ
โดย
อืม
พอได้เปลี่ยนพี่น้องเอ้ยบางเทื่อน้องเพิ่นไปโรงเรียนเนาะบางเทื่อฝนตกห่ำผัดเปียกมื้อใหม่ผัดบ่ได้นุ่งเนาะ
อืม
มันเป็นสารเดะ
มันเป็นสารเสือขาวได้ใช่ไหมตา
เออเป็นสารอีกบัดนี้ แม่นเนาะมีแต่ว่ารักษาดีๆเนาะน้องเนาะบ่อยากให้มันเปื้อนก็มีแต่ว่าดูแลเอาแล้วก็ซื้ออีกตัวหนึ่งพอได้เปลี่ยน
อ่า อืม อืม ให้พอเก็บไว้เด้อเงินเด้ออ่าถือไปโรงเรียนเสียพอแห้งเนาะ
โดย บ่เคยถือเมี้ยนเดะมีได้แล้วก็ให้แต่พ่อเก็บเมี้ยน
อืม
อืม
อีหล่าเคยเอาเงินไปโรงเรียนมื้อหนึ่งเท่าใดซะ
บางทีให้สิบพันแล้วก็ซื้อปึ้มซื้อซอเดะ ตอนเพิ่นยังบ่ได้มี
อืม
บ่คนมาช่วยเหลือ
แต่ข้าวบ่เคยมีอ่าผู้ใดมาช่วยเหลือให้เท่าใด
แม่ ห้าพันพัน
ห้า
ห้าพัน
หนึ่ง
ห้าพันพันหนึ่งบ่
บางทีพันหนึ่ง
แม่น
อืม
บางทีก็บ่ได้
เออ ที่ก็บ่ได้เลย
บางทีก็บ่ได้
โดย
ขนมพันหนึ่งเพิ่นก็ยังมีขายอยู่บ่อีหล่ะ
มี
มี
มีชมชมเฮ็ดชมเด็กน้อยคือว่าแหละ
โอ้คักอยู่ซั้นเนาะ
ลูกชิ้น
แม่นหั้นแหละ
อืมลูกชิ้นก็ไม้ละพันเนาะเออแต่อยู่บ้านไม้สองพันได้ได
อืม บางมื้อก็บ่ได้ แม่นๆเนาะ
อืม
เอาลูกชิ้นไม่ไม่ไม่ละพันกับ
ทางน้องเพิ่นว่าบางมื้อก็บ่ได้เนาะ
มันพัน
ลูกหนึ่งก็เป็นสอง
เออบาทครึ่งเพิ่นบ่
อืม
พัดหนึ่งมันครึ่งหนึ่ง
เออ
มาจ่ามันเสียอัน
มันจากแบบนั้นได้
เฮ็ดเฉพาะเด็กน้อยเนาะมื้อไปโรงเรียนบ่ไปตั้งใจเรียนซะเนาะ
พยายามบ่ให้ขาดโรงเรียนเนาะถ้าบ่มีเวียกงานจำเป็น
บ่ขาดโรงโรงเรียนได้
วานนี้ขาดตอนแลงวานนี้
อ่าบ่เป็นหยังอะนะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาเด้
อืมบ่เป็นหยังดอก แม่นๆ
อ่าครอบครัวอาจารย์เพิ่นก็พอเนาะเอ่อบัดนี้เราก็
ขาดด้ามมื้อหนึ่ง เราขาดมีเหตุผลเนาะ
อืมเรามีเหตุผลเราจึงขาดคือว่านั่นแหละขาดดินขาดอ่าหาเลาะก็บ่ได้เนาะ
คนตกนี่เจ้าคนบ่ได้ไปโรงเรียนหลาย
อืม อืม โดยโดย
ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะทางสาวแววก็
ห้อง
เออ
สิได้ฟ้าวเมือเนาะ
ปสี่เช้าก็ไปแต่ห้าคน
เออ
อืมอ่าเนาะมีแต่ว่าสิเมือปะน้องเพิ่นก่อนเนาะเพราะว่าฟ้าวเมือแหน่
โดยโดยไปซั่นสิได้พากันเมื่อได้เด้อ
โดย
อ่ามีเวียกมีงานโอเคเด้อพ่อเด้อดีใจนำมื้อนี้ก็ได้เอาสบายดีสบายดีอยู่ดีมีแฮง
โอ้ยอยู่ดีมีแรงเนาะสบายด
สบายดีเอ้ย
ี
เอาสบายดีสบายดีมะอ่าสบายดี
สบายดีเนาะอยู่ดีมีแรงเนาะให้เมือก่อนเฮาบัดนี้
ไปไปสาวแววตา มีเวียกเลยนะพี่น้องแม่มื้อนี้ก็ได้ล้วนแน่เนาะอ๋อ
ตอนนี้ก็สิพากันเมือแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่ามีเวียกด่วนเนาะก็คืออ่าเขาอ่าพ่อแม่บ่าวเวียดเนาะเพิ่นสิให้แก่น้ำกงน้ำก้อนเมือเพราะว่าจัดงานดองบ่าวเวียดมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยอ่าเมือแต่เว้นแหน่ก็เลยด่วนแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปก่อนเนาะพี่น้องจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป
โอ้หัวใดเข้ามาบ่อน แต่ว่า เข้าไปแต่กระทันหันได้
แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้บ่กดข้ามโฆษณาสาวแววเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องพบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะขอกราบคำว่าสบายด
ต่างประเทศีเนาะ
สบายดี
อยู่ดีมีแฮง
เนาะบ๊ายบาย
อ่าปราศจากโรค